スターリングスタジオ。
話している暇があったら考えてください。
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยว โอเค เข้ามาเราเล่นเลยเหรอ โอเค เกมชื่อ เดี๋ยว ลืมบทเดิมอีกแล้ว
話している暇があったら考えてください。よろしくお願いします、指揮官様。
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะครั้งนี้นะครับอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Zgirls2 ผมสะกดถูกใช่ไหม น่าจะมั้ง ส่วนภาคแรกไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม แต่ก็เอาเถอะฮะซึ่งเกมนี้นะครับผมนะผมเห็นว่า แนวเกมมันแบบมันจะพูดยังไงดีมันก็ น่าสนใจอยู่นะ เกมนี้ก็เป็นเกมเก่าแล้วนะครับผมนะเลิกพัฒนาไปตั้ง 2-3 ปีได้มั้งนะครับผมนะคือบอกอะไรนิดนึงก่อนนะครับผมนะคือ ตอนที่ผม เรียกว่าไงดีอะ ไปเช็คตรงด้านนอกอะว่าแบบเสียงมันแบบโอเคหรือยังอะไรประมาณเนี้ยสรุปคือ เหมือนมันจะข้าม tutorial ไปนะมั้งนะเหมือนว่าจะแบบข้าม tutorial ไปอะ มันก็ไม่เชิงว่า tutorial หรอกนะครับผมนะแต่ก็ แล้วเหมือนว่าเกมนี้มันจะมีบางจุดที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมนะสวยแล้วไง
何かご用でしょうか。
ผมไม่สามารถบอกได้นะครับผมนะ ว่า จะเป็นไมค์มาไงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นเกมภาษาอังกฤษล้วน นี่นะครับ ต้อง เอางั้นเลย โอเค ถ้าจะให้ผมบอกว่าเป็นเกมเอาตัวชีวิตรอดมันเอ้ยไม่ใช่ ถ้าจะให้ผมบอกว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดมันก็ได้แหละมันเอาเข้าจริงมันก็ได้นะครับผมนะ มันก็ได้แบบไม่ค่อยเต็มปากนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจกันนะครับผมนะว่าเกมนี้แก่นแท้จริงแล้วมันคืออะไรนะครับผมนะแต่คิดเอาง่ายคือมันคือเกมเอาตัวรอดชีวิตแล้วแหละนะครับผมนะถ้าถามผมว่าทำไมผมถึงมาเล่นเกมนี้ก็ง่ายๆมันผมเห็นแนวเกมโอเคผมเห็นแนวเกมมันดูน่าสนใจดีนะครับผมนะ เห็นแนวเกมมันแบบมันก็ดูน่าสนใจดีอะนะ อะไรประมาณนี้นะครับผมนะผมก็เลยคิดว่าแบบอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเรามาลองเล่นกันสักตั้งหน่อยแล้วกันประมาณนี้นะครับผมนะ ไม่อัดอยู่ใช่ไหมงั้นก็โอเคสวัสดีเจ้ากวางจำได้อยู่เลยตอนที่ลองเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอะจำได้อยู่เองตีอ้วไม่ใช่เหรอ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีนะแต่เอาเป็นว่าแบบ ตาม basic ของเกมเอาตัวชีวิตรอดแล้วกันฮะอะไรนะครับ แป๊บหนึ่งข้าว
バカ。
ตายก่อนมันไส้ อันนี้คือมันยังอยู่ในช่วงแบบแรกๆอยู่นะแล้วผมก็ไม่ได้ไปดูแบบ พวก ไงอะแบบ ดูสอนวิธีการลงการเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะก็เลยแบบจะเล่นมึนๆหน่อยนะครับผมนะ ไม่มึนไม่ถึงว่าเนี่ยผิดมึนคือมึนมาก ถ้าหากว่ามีบางช่วงบางตอนตรงไหนที่ ผมเงียบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ ยังแป๊บนึงนะแป๊บนึงขอไปไกลๆก่อนขอไปไกลๆก่อน ประมาณนี้ คือมี mission อยู่ตรงขวาบนเนี่ย ผมก็แปลกอยู่หนังนึงนะคือบางจุดในเกมเป็นภาษาไทยส่วนบางจุดเกมเป็นภาษาอังกฤษอย่าง mission นะครับผมนะ อย่าง mission เลยคือเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนะ ผมก็ต้องเอาคอมมาแปลนั่งแปลตรงนี้เลยเนี่ย หาคนแปลกหน้าในอาคาร โคมะ วัด เอาเป็นว่าเป็น mission ที่แบบหาคนแปลกหน้าแล้วกันนะ ทำไมอ่ะ น่าคิดแฮะ <laughs> เอาจริงๆนะพวกเกมอะไรประมาณเนี้ยผมจะเป็นคนที่สันติมากฮะ คือแบบคนอื่นเขาจะเป็นยังไงก็ช่างหัวเขาไปอีกก็ไม่ใช่ขออภัยฮะขออภัย คนอื่นจะเป็นไงก็ ปล่อยไปตามนั้นไปอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะ ทำไม คุยได้ด้วย คือเบาะ กระโดด What skip ใช่ปะกระโดดนั่นน่ะเอาอีกแล้วเน็ตบ้าน
話している暇があったら
เอาอีกแล้ว
考えてください。
สปอร์ตตรงนี้อีกแล้วเหรอฮะ
バカ。
เอา ปากกานี่เนี่ย คือผมก็ต้องขออนุญาตบอกอะไร ลืมไปเลยว่ามีซอมบี้นี่หว่า ผมก็ต้องขออนุญาตบอกอะไรอย่างหนึ่งก่อนนะครับผมนะ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษครับใช่ครับผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ <laughs> คือผมเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับผมนะเผื่อใครยังไม่ทราบ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
まったく。
มีความ อย่างน้อยเราก็ได้พิมพ์เขียวมาก็แล้วกัน ใช่พิมพ์เขียวป่ะนั่น ซึ่งผมจะขออนุญาตสคริปต์เลยแล้วกันนะครับถ้าไม่ว่าอะไรนะเพราะเนื่องจากว่า เป็นภาษาอังกฤษล้วนอะ แต่ว่าไปกระโดดตรงด้านบนนี่มันคืออะไรเนี่ย ผมยังงงอยู่นะผมไม่ได้แปลผิดใช่ปะ คือผมลองแปลเอาในคอมดูนะครับ ผลสรุปคือก็ได้ประมาณนี้คือ ลองเอาไปแปลแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับผมว่าแชร์กับคนแปลกหน้า ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมว่ามันอีหยังวะ
話している暇があったら考えてください。
แล้วทีนี้อ๋อเจ้าเพิ่งจะมีลูกศรมาให้เนี่ยนะ ประเด็นคืองี้ขอรับ
バカ。まったく。バカ。まったく。バカ。
หมัดยางยืด ประเด็นคืองี้ครับผม ต้องขออภัยจริงๆด้วยฮะ ผมอ่านผิด ขนาดแปลเองในคอมยังอ่านผิดเลยนะ คือผมนึกว่าที่ผมอ่านนั้นนึกว่าแปลว่าแชร์ ที่ผมอ่านนั้นนึกว่าแชร์ที่ไหนได้แปลว่าแชทชอแอทอ นี่ถูกเปล่าวะถูกละชอแอทอ โอ้ย เป็นบ่อยเลยนะอีแบบนี้แหละ จนเบื่อแล้ว อีกเหรอ เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ไปตามที่เขาบอกแล้วกันครับผม ตามที่ลูกศรเขาบอกอ่ะ เหมือนนั้น
そんなことしないでください。
เราเขาให้เรามาทำอะไรที่บ้านเรา ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวมันออโต้ ขอเวลานอกแป๊บ
組み立てが完了しました。
เต็ง หนูเต็ง
組み立てが完了しました。
คอมพลีทไปอีกหนึ่งโอเคแต่ผมสงสัยอันหนึ่งนะคือตัวละครเราสถานะคือหิวข้าวหิวน้ำใช่ไหมตรงด้านบนหัวน่ะ แล้วเราจะแบบยังไงอ่ะแบบ มันถึงคือหาข้าวหาน้ำกินได้จากที่ไหน ไม้กับหินสินะเอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายฮะ ก็นะ เอาเป็นว่า ค่อยไปดูอีกช่วงหนึ่งก็แล้วกันครับผมเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ครอบครัวผมมาแล้ว ครับ เอาละครับผมนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมเฮ้ย
いますよ。
ลืมไปนี่มันช่วง2นี่นะ ขออภัยฮะขออภัยฮะ คราวนี้นะครับเราอยู่ในช่วงของตอนเวลา สี่ทุ่ม 56นะครับผมนะ ซึ่ง กะจะทำการบ้านแหละแต่ที่ไหนได้ ผมลืมเอาการบ้านอีกเล่มหนึ่งมาฮะ เอาเถอะไม่เป็นไรเพราะว่ากว่าจะได้เรียนทีนึงก็ต้องปาไปอีกวันหนึ่งนู่นน่ะ นะครับผมนะโอเค ตอนนี้นะครับเราก็ต้องทำการตัดไม้ คือเราต้องตัดต้นไม้ให้ได้3เนี่ย
組み立てが完了しました。
ตัดหิน <laughs> ที่กี้นี้พูดว่าตัดหิน พูดผิดครับขออภัยฮะ ต่อไป ไม่ต้อง มันอยู่ตรงนี้ บ้าน
組み立てが完了しました。
ไม่ใช่บ้านดิ พื้นบ้าน ไปไว้เขา ลากเอา ได้ผมจะยกเลิก อ๋อนี่โอเค แป๊บนึงนะแป๊บนึง ผมต้องการที่จะ สร้างไว้ใกล้ๆกันตรงนี้ อะไรก่อน เมื่อกี้ไม่ได้ใจไหม ต่อไป ตื่นสักทีนะครับพี่ ต่อไป หาไม้แล้วก็ใบไม้ครับผมใบไม้นี่ในที่แน่ๆเราสามารถหาได้จากทุ่งหญ้าพวกนี้ แต่ว่าผมขออนุญาตหา เจอแล้ว
よろしくお願いします、指揮官様。
โอเค กล่อง
組み立てが完了しました。
โอเค ผมอาจจะพูดน้อยไปหน่อยนะครับผมนะ เพราะเนื่องจากว่า ไม่รู้สิ เอาเป็นว่า ช่างมัน ขอไปฮะ โอเค ต่อไปหาไม้ต่อ ต่อไปขอสำรวจแป๊บนึงแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ว่าอะไรกันนะครับ ว่าไปสงสัยมาตั้งนานแล้ว
よろしくお願いします、指揮官様。
เรามีศิลปะ ในการป้องกันตัวอยู่นี่ ใช่ป่ะ ผมว่านะ เราน่าจะ ต่อยกวางโดยไม่มีปัญหา คิดว่านะ เพราะว่าขนาดซอมบี้ยังไม่มีปัญหาเลย กวาง มาเนี่ย กดผิด
バカ。
ต่อยได้ ต่อยได้
まったく。
ไม่ต้องห่วงฮะ ต่อยจากระยะไกลก็ได้ครับผม <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว คิดว่าตรงนี้มันคือกวางนะ ผมอยู่ตรงนี้ ต่อยได้ด้วย เอาเถอะ เกมนี้เกมนานแล้วล่ะ แล้วเขาก็เลิกพัฒนาไปแล้วด้วย แล้วก็ไม่ติดอะไรจากเขาก็แล้วกันนะ มาทางยืด ยืดแตก
バカ。
โอ้ย
まったく。バカ。まったく。バカ。
ผมว่าปืนในเกมนี้ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ <laughs> เล่นเงินมันต้องมีประโยชน์อยู่แล้วแหละในอนาคตน่ะ โอเค ขอดูอะไรแป๊บหนึ่ง นะครับ เอามาก่อนแล้วกัน เห็นตรงนี้เขาเขียนว่าทำอาหารได้แต่ผมเอาไว้ทำอาหารอะไรประมาณนั้นนะ ที่จริงตัวเกมเขาตั้งใจให้เราสร้างอยู่แล้วล่ะ
組み立てが完了しました。
ไม่ใช่นะครับพี่ ไปนะอ๋อ นี่ โอเค แล้วพี่คนนั้นล่ะยังอยู่เหมือนเดิม โอเค ยังดี นะที่เขายังไม่หายไป แต่ผมสงสัยมาตั้งนานแล้ว ไม่เป็นไงดีล่ะ คือเขาเป็น NPC ที่ไม่เคยโดนซอมบี้กัดเลยนะ ว่ากันไหม แต่ว่าเอาเถอะ ผมก็ไม่ได้ติดอะไรจากเกมนี้มากหรอก หมายถึงคือแบบ ไม่ได้ซีเรียสอะไม่ได้ซีเรียส ไม่เสียงใหม่มันเข้าหรือเปล่าเนี่ย เริ่มกังวลแล้วแป๊บนึงนะ เอาแล้วนะครับผมนะ ก็ ช่วงนี้เนี่ยขอบอกนิดนึงก่อนนะครับผมนะ ก่อนที่จะเข้าช่วงนี้ไปเนี่ยนะครับ คืองี้ครับผม ช่วงเนี้ย คือผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นน่ะ ผมเอาไมค์ไว้ตรงไหนของปากนะครับผมนะ คือ ผมไม่แน่ใจว่าผมเอาไมค์ไว้ตรงไหนนะครับ คือแบบ เสียงลมอ่ะเข้ามาทุกระยะเลย เข้ามาแบบตลอดคลิปเลยนะครับผมนะ เอาเป็นว่าผมจะข้ามช่วงนี้ไปก็แล้วกันนะครับผมนะ ผมลืมครับผมลืมโอเคไม่มี มาดิ มา ทีนี้เรามาดูกัน ว่าเขาจะสร้างอีกอย่าง ไงนะ นี่หรือ
組み立てが完了しました。
What is this? ตรงนี้แล้วกัน What the What the อยากลอง อ๋อแปลงผัก โอเคแปลงผักคือผมไม่ได้อ่านครับผมคือมันรู้สึกคือตัวหนังสือมันเล็กอะผมก็เลยอ่านไม่ค่อยเห็นนะครับผมนะ ผมก็เลยไม่ค่อยเห็นอะคือตัวหนังสือมันเล็กนะครับผมนะ มีที่นั่งแค่อันเดียว
組み立て。
คือมีอยู่แล้วไม่เป็นไร ต่อไปสงสัยตั้งแต่ทีนี้แหละเราขยับได้หรือเปล่า ขยับได้ด้วย ให้มันสวยงามนิดนึงฮะ สำหรับใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมนะสำหรับคนที่สนใจนะ ถึงแม้เกมนี้เขาจะเลิกพัฒนาไปนานมากๆแล้วก็จริงนะครับผมนะ เรียกว่านานมากๆได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าเกมนี้คือเขาเลิกพัฒนาไปนานแล้วนะครับผมนะถ้าจะให้ผมอ้างอิงจาก ครั้งสุดท้ายที่เขาอัปเดตอ่ะคือตามนี้เลยอ่ะ คือนานมาก นะครับผมนะแค่นี้นะครับผมนะก็ไซโยนาระครับผม